อ๋อพวกเราดูเหมือนว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยจะไม่มีน้ำมันนะเราต้องผลิตน้ำมันให้พวกเขาอ่ะคุณยาย แงะฉันคิดไอเดียออกแล้วฉันว่าเราจะสร้างแบบว่าโรงปั๊มน้ำมันดีไหมดีเหมือนกันคุณยายเราจะได้หารายได้ด้วยไงนี่ไงดูสิมีรถแต่ไม่มีน้ำมันนะ คุณครูตามมาเร็วพวกเราตรงนี้นะครับเราต้องไปสร้างนะครับปั๊มน้ำมันก่อนเดี๋ยวนะรู้สึกว่าฝั่งนู้นก็จะมีแบบว่าสวนสนุกด้วยนะ ไปทางนี้พวกเราตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งนั่นไงชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงนู้นแน่โอ้ไกลเหมือนกันแฮะคุณยายมาเร็วๆสิ แงฉันหอบแล้วเนี่ย นี่ครับข้างหน้าเราจะสร้างปั๊มน้ำมันตรงนี้พวกเราโอเค อ่ะออยพัมตรงนี้เลย จึงเรียบร้อยผลิตมานะครับตรงนี้เป็นไงล่ะตรงนี้คือซูเปอร์นะครับ mega ต้องเสีย Robux นะอันนี้ไม่เอาแล้วเราก็มาเก็บเงินตรงนี้นะเนี่ยเห็นมาปึ๊บพอปั๊มปั๊มปั๊มปึ๊บแล้วก็เก็บเงินจึงได้เรียบร้อย อันนี้เป็นดีเซลเหรอราคา 1,000 อ่ะคุณยายไปไหนเล่า เง ฉันจะไปสร้างตรงโน้นของฉันบ้างอ่ะงะ ฉันจะแข่งกับแกเจ้าต่อตอปิโด อะไรเนี่ยคุณยายโอ้โหดูคุณยายสิไปละวิ่งกันแล้ว อะไรเดี๋ยวแต่ละคนมางั้นเราสร้างของเราก่อนนะครับแข่งกับคุณยายคุณครูไปสร้างสิ แล้วมาแข่งกันโอเคพวกเราอันนี้เท่าไหร่เนี่ย 2,000 1,500 ตอนนี้เรามีอยู่300นะครับเราเก็บก่อนจึง ครบ 1,000 แล้วดีเซล โอเค มาแล้วครับอันนี้ดีเซลขึ้นมาแล้วแล้วเราก็เก็บเงินไปเรื่อยๆอันนี้เสีย Robux อะเท่าไหร่149ใช่ไหมอ๋อ249หรอจะเป็นซูเปอร์อะซื้อปั๊ม เรียบร้อยขึ้นมาไหม จึบมาแล้วนี่แบบซูเปอร์นะครับอันนี้349แล้วก็ฝั่งนี้เคาน์เตอร์ทางนี้กำแพงสร้างกำแพงก่อนมะเอาไม่พอนะครับมีอยู่แค่184ไปเก็บตรงนี้ก่อน จึ๊บ อ่ะมาแล้วนี่เป็นไง ฮ่าฮ่า สร้างประตูก่อนมะเดี๋ยวนะไปเก็บเงินก่อนพวกเราตรงนี้ ถึงมีพันแล้ว 1,700 แล้วโอ้โหอะไรเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวนะขอสร้างประตูก่อนเพื่อความปลอดภัย ตรงนี้ จึ๊บมีประตูขึ้นมาไหม มีประตูขึ้นมาแล้วแล้วก็ข้างหน้าอะไรอ่ะกำแพงเหรอ จึ๊บ อ๋อนี่ไงเป็นกำแพงซ้อนอีกทีนะครับ แล้วก็มันมีป้ายด้วยนะ750อ่ะไปเติมก่อนเจอโอ้โหต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับทุกคนแต่บอกก่อนนะมีดาบแบบว่าเอาไว้สู้กันได้ด้วยนะนี่เห็นมาดู ไม่รู้จะไปฟันกับใครนะ ไปกันต่ออ่ะข้างนอกมีอันนี้500จึบ500อันนี้750มีป้ายนะครับนี่ครับ ป้าย702ต่อ station นะครับ มาเติมน้ำมันที่นี่กันได้นะทุกคน Security Gate ตรงนี้ป้องกันนะครับเผื่อมีคนมาขโมยน้ำมันพวกเรานี่เป็นเลเซอร์นะครับเราผ่านได้ปะปุ๊บเราผ่านได้นะครับคนอื่นน่าจะผ่านมาไม่ได้มีโต๊ะตรงนี้หน่อยจึงโอเคเก็บเงินฟึบเรียบร้อยวางโต๊ะนะครับเอาไว้ cast เกมตรงนี้ได้ <laughs> มาเล่นเกมนะครับปึ๊บตรงนี้เคาน์เตอร์วางเคาน์เตอร์ front counter นะครับวางไว้ตรงนี้เผื่อใครมาใช้บริการนะครับคิดเงินตรงนี้ได้เลย วาง gate ตรงนี้จึบ เดี๋ยวนะ ตรงนี้น่าจะเป็นปั๊มหรือเปล่าลองดูนะครับวางดูจึบใช่ไหม นี่ไง มาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะคุ้นๆไหมปั๊มน้ำมันเราจะเห็นอันนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็วางด้วยจึงโอ้โหมืดแล้ว ทำไมไวจัง ยังไม่มีคนมาเติมน้ำมันนะครับเพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จเลย เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้อะไรเนี่ยโอ้โห 5,000 แน่300นี่ป้ายโฆษณานะครับแล้วก็ถังขยะ โอ้น่ากินมากเลยอยากกินช็อกโกแลตจังฟึบแล้วก็มาฝั่งนี้อ๋อนี่บิลบอร์ดนะครับ 2,000 อ๋อมีรถมาแล้วเติมน้ำมันไหม100เหรียญเหรอเราจะได้100เหรียญใช่ไหมเรียบร้อยนะครับขอบคุณที่ใช้บริการนะครับไปแล้วนะครับเอา <laughs> ผีหลอก โอ้ มาอีกคันแล้ว เติมน้ำมันก่อนนี่จืบหารายได้ก่อนนะครับ มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ดูแล้วก็วิ่งไปตรงนู้นจืบอ่ะ หายไป <laughs> มาไม่เป็นไรเราสร้างต่อแล้วครับตอนนี้ผีไม่กลัวแล้วกลัวเงินไม่มีตอนนี้ <laughs> จึ๊บถังขยะ ป้ายบิลบอร์ดถนน 1,500อ่ะ มีถนนเพิ่มขึ้นมา จึ๊บเป็นไงโอ้โหนี่รถเท่500แน่ มาเดี๋ยวเราเติมให้จึ๊บกดก่อนขอโทษนะครับที่เหยียบ <laughs> โอ้พืดเรียบร้อย ได้ไปเลยเต็มๆอันนี้รถตู้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆเติมน้ำมันนะครับโอเค อะไรครับดีเซลใช่ไหม ดีเซลนะครับตรงนี้เติมก่อนจึ๊บเรียบร้อย ไม่ทันแล้วเนี่ยปึ๊บรถตู้เติมก่อนนะครับปึ๊บ อันนี้จึ๊บ200เหรียญ เรียบร้อยมีอีกไหม โอเคไม่ได้พักเลยนะครับตอนนี้ ขอไปข้างในก่อนแล้วกัน อันนี้สร้างหน้าต่างก่อนจึ๊บหน้าต่างมา เรียบร้อยหน้าต่างมาแล้วตรงนี้ไม่มีไฟเลย 3,500 มีไฟหน่อยว้าวเป็นไงสว่างขึ้นเยอะ อันนี้500นะครับสร้างเชลฟ์ก่อนจึ๊บ มีเชลฟ์นะครับปั๊มน้ำมันก็ต้องมีเชลฟ์ไว้ช้อปปิ้งนะครับเผื่อมีคนมาซื้ออะไหล่อะไรต่างๆจึ๊บ อันนี้มีของนะครับเต็มไปหมดเลยอันนี้กำแพง จึ๊บ ฝั่งนี้ 1,000 นะครับ ATM ตู้ ATM ต้องมีนะครับ ให้คนมาเบิกเงิน จึ๊บ มาแล้วตู้ ATM เรียบร้อย ดูเหมือนว่าข้างนอกเรายังสร้างไม่เสร็จนะสร้างตรงนี้ก่อนแล้วกันจึ๊บฟึบวางไว้ก่อนนะครับตรงนี้ทางเข้าอีกทางนะครับ car wax นะครับไม่ใช่ car wax ดิ car wash ที่ล้างรถนะครับจึบจึบ จึบนี่ฟึบมาแล้ว ฟึบโอ้ ว้าวนี่มาล้างรถตรงนี้กันได้นะพวกเราปึ๊บจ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 ึ๊บ โอ้โหแต่ว่ารถยังไม่มานะครับเดี๋ยวรอก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่ได้จะใช้บริการยา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้ไปไม่ได้โอ้โหโดนดีดโดนดีดแป๊บนึงหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อน โอเค ต้องรอรถมานะครับ เราไม่มีเด็กปั๊มอ่ะเราต้องจ้างเด็กปั๊มหรือเปล่าน่าจะมีเด็กปั๊มนะเนี่ยจึ๊บอันนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้ด้วย โอ้เราไปชนคันอื่นอีก เอาเดี๋ยวก่อนสิยังไม่ได้เติมเลยคันโน้นน่ะ โอ้แต่ว่านี้ไม่มีใครใช้บริการเลย <laughs> โอ้ นี่ครับ แล้วก็เรามาข้างในก่อนดีกว่าข้างในก็หมดแล้วนะเหลือแต่ชั้น2ตรงนี้มีกาแฟ Slurpee ก็มีแล้วโอเค เราขึ้นมาเลยชั้น2นะครับจึบบันได มาเลยปุ๊บขึ้นมาข้างบนนะครับ โอ้โหแต่ราคาเดี๋ยว 2,500 เอาถูกๆก่อนละกัน 2,500 อันนี้โต๊ะนะครับโอ้เคาน์เตอร์ เบเกอรี่เบเกอรี่เหรอเอาเบเกอรี่ละกัน นี่เบเกอรี่นะครับ ไปหาคุณยายดีกว่าคุณยายอยู่ไหนเอ่ยเจอเอ๊ะนั่นรถใครอ่ะ อ้าว นั่นมัน คุณยายดิดาวโห นี่มันซุปเปอร์คาร์ดิคุณยายรอด้วยขอขึ้นไปด้วยได้ไหมอ่ะคุณยาย อยากนั่งรถคุณยายมานานแล้วเดี๋ยวคุณยาย <laughs> คุณยายแกล้งอ่ะคุณยายอย่าขับหนีสิ ขอขึ้นหน่อยโอเค มาเร็วๆช้าจริงๆเลยเจ้าต่อตอปิโดเนี่ยไปเยี่ยมปั๊มฉันหน่อยดูนี่ปั๊มของคุณยายแกรนนี่โอ้โห ปั๊มคุณยายโหดมากๆเอาคุณยายจะล้างรถเหรอเดี๋ยวดูล้างรถอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเดี๋ยว อ๋อครูบอดี้เป็นเด็กปั๊มนะครับนี่ตรงนี้แล้วเราจะเข้าไปยังไงอ่ะคุณยายค่อยๆดิฟนะครับค่อยๆถอยจึ๊บมาแล้วล้างรถ อ๋อจึ๊บดู โอ้โห คุณยายล้างรถในปั๊มคุณยายนะครับ นี่คุณยายพาชมปั๊มหน่อยสิไปด้านหน้ากันหน่อยจึ๊บไปละคุณยายพาดิฟเนี่ยเกาะไว้ดีๆจึ๊บนี่ครับปั๊มน้ำมันของคุณยายโอ้โห ขอลงไปดูหน่อยสิ ข้างในมีเหมือนเราไม่เอ่ยตรงนี้ ตรงนี้มีเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็แบบว่ามีเหมือนกันเลยแต่ชั้นบนน่าจะเต็มแล้วฝั่งนี้ก็มีพวกน้ำอัดลมต่างๆนะครับ ชั้นบนขอขึ้นไปดูหน่อยว้าว โอ้โห เต็มมากตรงนี้มีห้องน้ำนะครับข้างในเป็นโกดังของฉันแงะนี่ครับตรงนี้ก็จะมีพวกโดนัทต่างๆนะครับคุณยายก็ขายอยู่แล้วก็มีเบเกอรี่ ว้าวเยอะมากๆเลยนี่อะไรอ่ะต้นไม้ประดับนะครับ ส่วนฝั่งนี้ มีเก้าอี้มีโต๊ะนะครับตรงนี้ น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคทุกคนก็ปั๊มน้ำมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันนะครับปั๊มน้ำมันของคุณยายนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปแว้นกับคุณยายก่อน จับแน่นๆนะหลานๆไปแล้วคุณยายพาแหวนวิโอวิโอ โอ้โหแว้นรอบเมืองเลยทุกคนดูโอ้